ตรงไหนที่มันยิงวะ
I've marked a spot.
อุ้ย โอ้เออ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  ว้าว โอเค รอแหละ ไม่อยู่ใช่ไหม
เอาปะล่ะ สักหน่อยปะล่ะ อืม ลงไปได้ไอ้เหี้ย
ผมด้วย
แม่งเอ้ยตัวฮิวมันเยอะว่ะ อุ้ยลงเยอะ
โอ้
หมอล้ม
ขยันล้มนะพี่ เกมชุบจะหมดแล้วเออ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  เออนั่น
ไม่ต้องลุกมันหมอตายหมอตายแล้วหมอ อุ้ย ไอ้เหี้ยโหโหยิงยังเจ็บเลย
อู้อู้ ทำไมมันยิงแม่นจังอะ
เคลียร์เขาเคลียร์
ไม่เคลียร์พี่ฝั่งหนูไม่เคลียร์นะ
อยู่บนถนนขับรถหนี
ก็บอกไม่เคลียร์ไปลองโซนอยู่ นู่นน่ะ
ตามยิงอ่ะ เพื่อหวังจะถึงกู
แม่งขับหนีวะชิบหาย
ไม่รู้กูยิงนก
ได้ไหมได้นะ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ไม่เห็นพี่ขยับมาหน่อย ขยับมาอีก
สะพานอยู่ ใต้หุบเขา
จะยิงไงยิงเข็ม
ตาเลยครับยิง
ว้าอย่าพึ่งนะ โอ้ยถัดวะ หมด
วางให้เลยอ่ะ โถ่เอ้ย
แน่
เฮ้ยเกรงใจหมอบ้างเดี๋ยวเข็มฮิวหมด
เข็มเหลืออยู่หนึ่งเอง
โอ้ เออพี่เดี๋ยวลงน้ำก่อน เฮ้ยเฮ้ยหลัง พี่โยกพี่โยกพี่โยก หน้าไม่รู้ใครไม่รู้ยิง
เข็มหมดนะเข็มหมด เข็มชุบหมดฮะ คิวก็จะหมด มีหมอมากี่คนนี่ สอง
โอ้แม่งมาซ้ำเลย
สี่ห้าคน
เนี่ยไอหมอเสียวอะไรเนี่ย ตัวเนี้ยผม
จริงกูยิงกันเก็บเลยตรงนั้นอะ
แรงพี่ตัวนั้น โอ้ยพี่สา เด้ง
โอ้โหล้มกันละนาวเลย ถอยดีกว่าไม่เอาละ
คิวรีไม่ทันเลย
อืมฮิวดีไม่ทันแล้วดีเจนซี่ด้วย คิวมันเยอะน่าดูนะ
ดูก่อน อันนี้ไม่ได้เข้านี่หว่า ก็2/4โอ้ย
ไอ้เชี่ยแม่งร้องแรงด่าแม่ง
เอือ
ตาดีชิบหาย
ไอ้หมออีกแล้วไอ้หมอ ของตกอีกแล้วอะโคตรเยอะเลย
เราจะเล่นด้านขวา
ด้านไหนก็ได้ที่ปลอดภัยอะที่ได้
เดี๋ยวพี่จะดึงคนพวกมันมากลาง
อืออืออือ อือจะร่วง
โอ้โหโดนยิงยังเจ็บเลยไอ้เหี้ย
อ๋อ เดี๋ยวพี่ไปลองยั่วซ้ายหน่อย
อู้
มันรีบหลีมากเลยพี่ไม่เรียกเลย อุ้ย
ไอ้ขี้หมอเสียว
ซ้ายดูเงียบ
แล้วแต่เลย
ๆทั้งสาม มีไวรัสอยู่ ไวรัสจะเอาสาม
เฮ้ยชิบหายมันถอยแปลกๆนะ แม่งลงน้ำ มีอีกตัวนึงนะพี่แดง
เยอะ กลุ่มที่จะแจ้งอย่างนี้นะกลุ่มใหญ่เขาจะไป กลางจุด ส่วนกลุ่มซ้ายอ่ะ มันจะมีคนกลุ่มอยู่ แต่อาจจะมีสยามเข้ามาพัวพัน จะเล่นแบบไหนจะตีจุดไหน
อืม จุดไหนก็ได้พี่เอาที่เราปลอดภัยอะ
พี่แนะนำให้โยกเข้าซ้าย
อืมก็แค่นั้นแหละ
รถมาถนน โอ้ยหลัง
อีก1 นาทีโยกเข้า
หลัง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  หลังห้องข้างหลังหันหลังหันหลัง
เฮ้ยแรงงาน
เออ เออมาจากไหนอะอุ้ย
มีจิมมี่ด้วยเหรอ
yes
นี่เขามาไงเนี่ย
อืมอืมอืม
มาลูกมา ไอ้เหี้ยติดบั๊ก
เข็มฮิวคือไม่ทันเลย
กลุ่มฝั่งนี้เข้าไป นะ นี่ สยามอยู่ซ้าย เพราะฉะนั้นเราควรตีซ้าย ถ้าเราตี ถ้าซ้าย
จุดไหนก็ได้แต่พี่เลย
หรือเราจะสู้กับสองแคมป์สยามกับทิว
แล้วแต่เลยพี่
อู้มันขึ้นไอ้นั่นแหละ
เอาที่ว่า
เข้ามายึดข้างในเลย
ข้างในมีคนนะพี่เยอะเลยอ่ะ
มี
เฮ้ยโหลหลัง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 
อ๋อ ตะวันอยู่ข้างใน
เฮ้ยที่บนเขา
ภูเขานะ
บนเขาบนเขาเห็นอยู่เห็นอยู่
มีสยามทิว เลย
มองไม่เห็นจริงเหรอวะ
L L L
โอ้ไม่ไหวหรอกเจองั้นอะ ร่วงหมดเลย
เห็นว่ามันอยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์อะ สามสี่ตัว
เฮียร่วงหมดเลยเจออย่างเงี้ย
มา กี่คนวะเนี่ย อู้เออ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 
ควรโยก
ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้โห พวกมึงก็ยิงเจ็บเหมือนชิบหาย โอ้โห โยกก็ได้มา โยกไปไหนอ่ะ
หมอไม่มีอ่ะข้างหลังก็ไม่มีใครเลยเหรอเนี่ย
อืมไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่ทันแล้ว
เก็บหมดแล้วนี่
เข้า
มาแล้วนู่นนู่นนู่นมาแล้ว
โอ้ อยู่ทุกที่เลยเห็ด
เฮ้ยเดี๋ยวรถกู ไอ้เหี้ยมันยิงรถกูอีกแก
จะเล่นต่อไหม กลับบ้าน
พี่นัท พี่นัท
ฮะ
โอ้ไม่ทันละตายแล้ว
เอ้า <laughs> แต่บ้าน
เออกลับบ้านเถอะว่ากันละ ไม่ต้องมายิงละ
แวะช้อปปิ้งหน่อยก็ได้
ช้อปปิ้ง